ทีนี้เรากลับมาถึงตัวอย่างของคุณดาเลนบ้างนะคะ ที่ยกตัวอย่าง เป้าหมายที่ดีหรือจุดหมายปลายทางที่ดีเนี่ยมันควรจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ คุณดาเลนยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างนี้เรียกว่าตัวอย่างไม้กระดานนั่นเอง คุณดาเลนสมมุตินะคะว่า ถ้ามีไม้กระดานอยู่แผ่นหนึ่ง ยาว 10 เมตร กว้างแค่ 25 เซน 25 เซนนี่ยังไม่ถึง 1 ฟุตหรือ 1 ไม้บรรทัดเลย วางอยู่ที่พื้น แล้วถามคนคนหนึ่งว่า เฮ้ย คุณเดินจาก คุณลองมาเดินไม้บนไม้กระดานนี้ไหม จากสุดด้านปลายด้านหนึ่งไปสุดทางอีกด้านหนึ่งเนี่ย ถ้าทำได้จะให้ 1,000 เชื่อเลยค่ะ คนคนนั้นคงบอกว่า เฮ้ย ทำสิ ทำไมจะไม่ทำ สบายเลย มันคือแบบ มันเป็นอะไรที่ปอกกล้วยเข้าปากชัดๆนะคะ แถมได้เงิน 1,000 บาทฟรีอีกต่างหาก แต่คุณดาเลนเปลี่ยนคำถามนะคะ ถ้านำไม้กระดานแผ่นนั้น <coughs> ไปวางพาดระหว่างตึกสูง 100 ชั้น ระหว่างตึกสูง 100 ชั้น 2 ตึก แล้วถามคนคนเดิมนะคะว่าให้ 1,000 บาทจะทำไหม เขาก็คงตอบโดยทันทีเช่นเดียวกันนะคะ ว่าจะบ้าหรือ 1,000 บาทมันจะไปแลกอะไรกับชีวิตฉันได้ ถูกไหมคะ แต่คำถามสุดท้ายเป็นคำถามที่มิ้งคิดว่า โอ้ ตอนมิ้งอ่านมิ้งรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่เลยอ่ะ คุณดาเลนถามว่า แต่ถ้าลูกของคุณเนี่ย อยู่บนตึกอีกตึกหนึ่งฝั่งตรงข้าม ซึ่งตึกนั้นกำลังไฟไหม้อยู่ คำถามคือคนคนนั้นจะเดินบนไม้กระดานไปอีกตึกหนึ่งเพื่อช่วยชีวิตลูกของเขาหรือเปล่า มิ้งว่าคนคนนั้นไม่รอฟังคุณดาเลน จนพูดจบประโยคนะคะ เขาคงเดินไปแล้ว คำตอบก็คือเขาคงไปคงทำแบบไม่คาดคิด แล้วก็ทำโดยไม่คิดด้วยว่าจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นคุณดาเลนก็บอกว่าเป้าหมายที่ดีเนี่ยมันควรอยู่เหนือเงินตราและวัตถุ มันควรเป็นเรื่องสำคัญมากๆในจิตใจของเรา มันควรเป็นเหตุผลที่ยิ่งใหญ่มากพอที่จะทำให้เราอยากทำมัน ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะได้ผลตอบแทนหรือไม่ก็ตาม <coughs> คุณดาเลนยังเสริมอีกนะคะว่าเราควรมองให้ไกลเวลาเราคิดถึงเป้าหมายที่เป็นจุดหมายปลายทางของการลงมือลงแรงของเราอะค่ะ เราควรมองให้ไกลกว่าแรงจูงใจจากเป้าหมายเรื่องเงินและวัตถุ เงินและวัตถุจริงๆแล้วไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี แต่เงินและวัตถุไม่สามารถกระตุ้นหัวใจ จิตวิญญาณ และความกล้าหาญให้เราลุกขึ้นสู้ได้ มันต้องมาจากสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น ต่อให้เราได้เงินมาจริง แต่เงินก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่รับประกันความสุขและความพอใจในชีวิต พออ่านถึงตรงนี้นะคะ มันทำให้วันนี้สำหรับพอดแคสต์นี้จะมีข้อคิดจากธรรมะสอดแทรกเยอะนิดนึงนะคะ มันทำให้มิ้งนึกถึงประโยคนึงที่คุณพศินนะคะ คุณพศินอินทรวงศ์ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ประโยคนี้มิ้งได้จากการฟังธรรมเทศนาของคุณพศินนะคะ คุณพศินก็เป็นปราชญ์ทางธรรมอีกท่านหนึ่งที่ใช้ชีวิต ในรูปแบบของฆราวาสเช่นเดียวกันนะคะ แล้วมินก็ชอบฟังข้อคิดจากท่านมากๆอีกบุคคลหนึ่งเลย คุณพศินเคยถาม ว่าถ้าให้เราเขียนถึงบุคคลที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เราอาจจะนึกถึงคนได้มากมายหลากหลายคนเลยนะคะ แต่ถ้าให้เรานึกถึงบุคคลที่มีความสุขที่แท้จริง ในชีวิตเราจะนึกถึงใคร โห มิ้งแบบ <tsk> มิ้งตอนที่มิ้งฟังคุณพศินพูดคำนี้เนี่ย มิ้งมองว่า มันมีคนจำนวนน้อยคนมากๆเลยนะ ที่เราจะรู้สึกว่าเขาได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงในการใช้ชีวิตอะนะคะ มันเป็นเรื่องที่จริงเลยทีเดียว ว่าคนประสบความสำเร็จเนี่ย เราเห็นมากมายเกลื่อนกลาด แต่คนที่พบความสุขที่แท้จริงในชีวิตเนี่ย มันน้อยกว่านั้นมาก ดังนั้น เราจะเห็นนะคะ อย่างที่ได้บอกไปว่าเราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จแต่ไม่มีความสุขอยู่มากมาย ซึ่งคุณแอนโทนี โรบินส์ ผู้สร้างแรงบันดาลใจ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังนะคะ บอกว่า <coughs> คนที่ประสบความสำเร็จแต่ไม่มีความสุขเนี่ย นั่นเป็นเพราะเขา ไม่ได้ให้ความสำคัญ เขาให้ความสำคัญกับความสำเร็จเท่านั้น โดยไม่ได้ใส่ใจว่าชีวิตต้องการอะไร ความสำเร็จ ไม่ได้ทำให้ชีวิตมีความหมาย ความสำเร็จที่ขาดแรงจูงใจก็ไม่ต่างอะไรจากความล้มเหลวนั่นเอง